วันนี้ไม่มีเพื่อนเล่นเลยอะพี่อ้อมัวแต่จะดูทีวีอยู่นั่นนะถึงเวลาเล่นด้วยกันก็ไม่ยอมเล่นด้วยแบบนี้มันจะใช้ได้ที่ไหนล่ะ ฮะ ไม่ต้องต้องก่อกวนซะแล้วต้องก่อกวนสักหน่อยนะ ไม่รู้จักเวลาเวลาเล่นเลยล่ะ เวลานี้ควรทำอะไรแล้วก็เวลาไหนควรทำอะไรไม่ดูก็เทสะเล
You sure you don't want to take any of your photos?
ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่มันดีของไอ้ตัวเนี้ยนะ
Seen the dorm rooms. Go to a room for all that stuff.
ไอ้ไอ้ไอ้นี่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเว้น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 บอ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 เล่นบ่ได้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 
I'll be back from time to time and you take
เฮ้ยมันอะไรกันเนี่ย น่าเบื่อจริงเลยอะไรก็เล่นไม่ได้นี่ก็เล่นไม่ได้ไอ้
Don't let
เอาไงดีนะเราเนี่ย ทำยังไงดีทำยังไงเออเดี๋ยวนะนะนะ หาเรื่องให้เขาออกจากที่ทำงานก่อนดีกว่านะ ทำไงดีนะไอ้จักจักเลยมันเล่นตรงนี้กันไหมล่ะครับเล่นตรงนี้กันไหมครับนี่ ไม่เห็นตามมันเลยให้แสงแสงเล่นคนเดียวก็ได้เล่นคนเดียวก็ได้นะ อ่ะไม่ตามมาอีกจริงๆอ่ะไม่ตามอย่าตาม เล่นเดียวได้ดอกแค่นี้ไม่ตามไม่ง้อยนี่น่าเหมือนจังเลยไปกว่า